มาดูครับไอ้ ดูว่าครับรุ่นเบี้ยเดินแล้วนะครับยอดเพชรเพชรหนองบัวขวางเข้าขวาไปขวางไปตั้งเสียด้วยเข้าขวาหมุนไป ซ้าย เข้าขวาไปซ้ายขึ้น
เอา
ขวามาเอาขวาไปยอดเพชร เอาแล้ว สั่งลุยแล้ว ยอดพยัคฆ์แข้งซ้ายล็อกไล่แขนเสียบด้วยซ้ายขวาไป ตั้งมาครับยอดเพชรยังศอกซ้ายขวางขวางครับขวางโอ้ เอาครับไปดูว่าครับอย่างนี้เข้าซ้ายยอดเพชร โอ้ยเข้าซ้ายมาเพชรทองเอาขวางขวางขึ้น ขวาง ขวางซ้าย อย่ายุบอย่ายันครับแฟนๆครับนอกไปสนแล้วยอดเพชรเดิน ออกขวางไล่แขนเสียด้วยเอาขวาเฮ้ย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 
โอ้เอา เฮ้ยหัวจะตั้ง
ขวาเอาขวาไป เอาอีกแล้วแฟนๆเอ้ย เพชรเอาดาวไปสนเสียด้วยเอาขวา
เอาเดินแล้วยอดเพชรเดินแล้ว
ซ้ายไปขวาซ้ายขึ้น ซ้ายเฮ้ เอาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอกไปสนเสียด้วยเอาขวา โอ้ยโอ้ย อิงติงเฮ้ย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 เดินไป อย่าไปอย่าไป เดินขวางซ้ายเพชรขวายอดเพชร โอ้ยขวาขวาไปเพชรทองขวางขวายอดเพชร โอ้ตั้งไป โอ้ ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจบยกที่สี่พระแฟน